ปนินเด้งใส่เต้นดูเฮ็ดดี
มันขาดแล้ว
เบิ่งดูเบิ่งดูไปเปลี่ยนแม่ลูกตาย ใส่ส่งขาดไอ้เปลี่ยนไอ้เปลี่ยนไอ้เปลี่ยน
เศร้าเศร้า
ตายแล้วแบบ
เศร้า พ่อลูกเขียนไอ้พ่อเนี่ย
น่ะ
เศร้า
<laughs> พ่อเบิ่งดู ไปเปลี่ยนด้วยไปแม่
โอ้ยมันหน่อยดึงกันเลยมันต้องเป็นสิ
กาง
โอ
หรอ
เกง้แม่อยู่ในตะกร้าแม่
ตายแล้ ว
มันหน่อยดึงเกือบ
เนี่ย
ปาโน
เที่ยวไป
โอ้ย
ปะนวดปะแน่อยู่นี่เที่ยวไป
เสื้อไอ้ก็เอาไว้ต้องใส่ปานี่ปาโนไอ้ก็เอาไว้จะถือ
ตายแล้ว เออ
ไปเดี๋ยวนี้
จะบอกไอ้กบเด้
บอกไปก็บอกเพิ่นไปปูชื่อ
ใช่ เกี่ยว
เอาเอา
ให้ตอนนี้
เออไอ้กบจะซื้อ
เอา
เอาน้ำ
อะไรนะ
น้ำสิเฮียป่ะนี่
ปาโน
ตายแล้ว ยายหน่อยสกรรมคำเล่าละ
ดูกับมัน
ตายแล้ว
ขาดแล้วมันไปถึงน้ำโพส
อยากซื้ออยากนุ่งวะ นุ่งโลดบัดนี้นะ
เอาเอา
เห็ดประจิ้นกระโปรงประตูน
แต่ไม่ได้เหยียบอันนั้นลง
ตาย
นี่แม่กางเกง
กลายเป็นคนตลกไปเลยครับพี่น้อง